ข้าวเหนียวสายรุ้งสีใสสวยแบบนี้ทำกันยังไงดูคลิปนี้จบทำได้เลยข้าวเหนียวเคี่ยวงูอย่างดี4ถ้วยตวงเอาสารส้มมาซาวกับข้าวเหนียวแล้วล้างต่อจนน้ำใสแบบนี้แบ่งข้าวเหนียวเป็น6กล่องให้เท่าๆกันแล้วเทน้ำสะอาดลงไป
ใช้ เอา แล้ว แบ่ง พี่หนึ่ง
จะใช้สีผสมอาหาร6สีด้วยกันค่ะหยดลงไปกล่องละ5หยดเบาๆให้สีผสมเข้ากันดีขั้นตอนเพื่อนๆต้องเบามืออย่าให้ข้าวสารหักเวลานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดข้าวสารหักสีจะออกมาไม่สวยเลยเราทำครบ6สีแล้วพี่หนึ่งจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้1คืนให้สีซึมเข้าในเม็ดข้าวได้ดีขึ้นแล้วเม็ดข้าวออกมาจะได้ใสและสุกเร็วขึ้นด้วยครบ1คืนแล้วให้ล้างข้าวเหนียวแต่ละสีแยกกันอย่าเพิ่งล้างรวมกันนะคะล้างจนน้ำใสจากนั้นค่อยนำข้าวเหนียวแต่ละสีมาเทรวมกันใช้มือคลุกเคล้าเบาๆห้ามใช้ช้อนหรือทัพพีเด็ดขาดเพราะจะทำให้เม็ดข้าวแตกหักได้คลุกเคล้าสีเข้ากันดีแล้วค่อยเทข้าวเหนียวสายรุ้งลงไปในผ้าขาวบางที่เปียกมา
คน ทุก เพราะเวลา พอ เพื่อ ใช้ เมื่อ ค่อย เกลี่ย
เบาๆให้กระจายทั่วแล้วทำเป็นรูอย่างนี้เพื่อให้ไอน้ำออกมาทำให้ข้าวเหนียวสุกทั่วถึงเมื่อน้ำเดือดพล่านแบบนี้เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวด้วยไฟแรง
เมื่อ
25-30 นาทีหรือจนกว่าจะสุกก็จะได้ข้าวเหนียวสายรุ้งที่สีออกมาชัดเจนไม่เลอะปนกันแถมยังใสสวยแบบนี้ด้วยข้าวเหนียวเคี่ยวงูที่พี่หนึ่งใช้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงูออร์แกนิกตราสำลีพี่หนึ่งได้แปะพิกัดตรงตะกร้าซ้ายมือไว้ให้แล้วนะคะคลิปหน้าเดี๋ยวพี่หนึ่งจะมาสอนวิธีการมูนข้าวเหนียวไว้กินกับทุเรียนหรือมะม่วงสูตรนี้อร่อยไม่หวานมากรอติดตามชมนะคะบ๊ายบาย
เรา พี่